เวอร์แพนแลนสไลด์สามเกลอสูตรใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานใช้ง่ายละลายไวสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ที่สำคัญครับพบกับสารปรับปรุงบำรุงดินนะครับหญิงเกษตรซึ่งช่วยให้เกษตรกรไทยนั้นมีความสุขกับการทำการเกษตรวันนี้เราอยู่ที่หมู่ 7 ครับบ้านวังกลอยตำบลชากโดนนะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่นี่ครับเจ้าของสวนเขานะครับปลูกทุเรียนต้นอายุเกือบ30 ปีเป็นหมอนทองเกือบ100 ต้นครับและก็ที่สำคัญครับเป็นก้านยาว15 ต้นเธอบอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์3เกลอเวอร์แพนมาเป็นระยะเวลาถึง6 ปีด้วยกันแล้วเธอบอกว่าผลการเปลี่ยนแปลงของทุเรียนที่เรียกกันว่าอายุมากอย่างนี้นะครับสามารถทำให้เธอนั้นตื่นตาตื่นใจกับผลผลิตที่สำคัญครับเธอมาใช้กับนวัตกรรมใหม่ของ3เกลอเวอร์แพนเธอบอกว่าโอ้โหเห็นดอกแล้วสบายตาสบายใจเป็นอย่างไรนั้นครับมาพบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญเจ้าของสวนได้รายงานตัวก่อนครับ
ค่ะ อนัญญาระเบียบดีค่ะ ชื่อเล่นว่าเจ๊กบจ้า
เจ๊กบผมขออนุญาตเรียกว่าเจ๊กบนะครับ
จ้า ได้จ้า
ถือว่าเป็นที่รู้จักกัน
จ้า
ในแถวนี้เลย
จ้า
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับ
ปนัดดาทำสนิทค่ะ
ครับพี่ปนัดดาครับในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนแห่งนี้ครับ
ส่วนนี้เขาใช้มา 6 ปีก็คือมีลูกทีมเขามาแนะนำใช้ เขาก็ใช้ดีใช้ต่อเนื่อง จากที่ว่าใบไม่สวย ใบไม่มัน ใบไม่ดำก็กลับกลายเป็นบอกเดี๋ยวกบใช้ต่อเนื่องแล้วใบจะสวย เขาก็เลยเชื่อเราว่าใช้ต่อเนื่องแล้วใบสวย แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มด้วยค่ะ
โอ้นั่นต้องถามกันแหละครับเจ๊กบครับตอนนั้นทุเรียนเราอายุประมาณ24 ปีถูกไหมครับตอนนั้นน่ะลักษณะต้นมันเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นต้นโทรมเป็นแผลที่ต้นหลายต้นแล้วก็ยอดไม่ฟาดไม่ค่อยมีใบอ่ะ
ถือว่าเป็นต้นโทรมถูกไหมครับ
ต้นโทรมต้นโทรม
แล้วเพื่อนบ้านนี่เราอยู่ริมถนนด้วยเนี่ยนะครับ
เขาขี่ขับรถผ่านก็บอกก็ถามว่าเจ๊กบทำทุเรียนแบบไหนจะตายหมดแล้วก็บอกงี้
อ๋อเจ๊กบรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
รู้สึกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วแล้วก็พอดีไปเจอเฮียต่อยอ่ะก็แนะนำมาก็เลยไปซื้อจากบ้านเฮียต่อยข้างแดกเลยแหละ
อ๋อครั้งแรกไปซื้อจากเขามา
ไปซื้อจากบ้านเฮียต่อยมาค่ะ
สามเกลอนี่นะแล้วเรานำมาใช้อย่างไรครับตอนนั้น
นำมาใช้กับที่เขาแนะนำมาใช้ชุดหนึ่งน้ำ1,000 ลิตรตอนที่ว่าทำใบแล้วก็ราดโคนก็เพิ่มเป็น2ชุดด้วย
แล้วเห็นอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
มันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงชัดเลยเราเห็นหลังจากที่เราดูแลแล้วอะไรชัดเจนสุดครับ
ชัดเจนคือใบดีขึ้นใบสมบูรณ์ต้นไม่ค่อยมีไม่มีเป็นโรคแล้วนะเมื่อก่อนเป็นโรคแทบทุกต้นเลยอ่ะ
เราก็ไล่มาเป็น6 ปีแล้วผลผลิตล่ะครับเพราะว่าตอนนั้นเราขอย้อนไปนิดหน่อยว่าผลผลิตมันดีเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ประมาณอย่างเนี้ยมัน115 ต้นก็ว่าได้ถูกไหมครับทั้งก้านยาวทั้งหมอนทอง แล้วเราได้ผลผลิตจากเนี่ยประมาณสักกี่ลูกดีกว่าเพราะคนจะจำได้เป็นลูกจะจำง่ายกว่า
ก็ประมาณ 4,000 5,000 ลูกแหละต่อปีอ่ะ
4,000 5,000 ลูกต่อปีถือว่าทุเรียนที่มีอายุขนาดนี้ 4-5,000 ลูกนี่ถือว่าโอเคไหมครับ
ก็ยังไม่ค่อยพอใจแต่อยากได้มากกว่านั้น
อยากได้มากกว่านั้นก็หมายความว่าทุกปีก็ได้มาประมาณนี้
ประมาณนี้
เป็นเพราะเราบำรุงน้อยไปหรือเปล่า
บำรุงน้อยไปหรือไงกันไม่รู้
เราก็ต้องมาตรวจสอบตัวเราเองถูกไหมครับว่าใช้น้อยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าดูแลน้อยเกินไปหญิงเกษตรได้ใช้หรือยังครับ
ต้องบำรุง ใช้แล้วจ้ะ
ใช้แล้วนะ
ใช้มาหลายปีแล้วเหมือนกันนะหญิงเกษตรก็แต่ว่าใช้ทีหลังไอ้ตัวนี้
ก็ถือว่าปรับปรุงมาเรื่อยๆแต่ก็ยืนพื้นอยู่ที่
มา
5,000 ลูกถูกไหมครับแต่ละลูกนี่ก็ประมาณ
ค่ะ
3-4 กิโล
3 โล
3โล4โล5โล
3 โลประมาณ 3 โลครึ่ง
ทำไมฮะ ก็หมายความว่าขณะนี้เราก็ถือว่าเป็นความภูมิใจ
ภูมิใจ
มันติดทุกปี
ปีนี้เยอะมากปีนี้ดอกเนี่ยต้นแบบนี้ออกหมดนะปีแรกมีออกต้นขนาดเนี้ยปีนี้ออกหมดเลย
นี่ก็ถือว่าเอามาแซมใช่ไหมครับนี่สักกี่ปีแล้วครับต้นที่แซมเนี่ย
อันนี้ประมาณ4 ปี
หุ้ย4 ปีออกดอกแล้วอ่ะโอ้โห
ต้นนู่น3 ปีเองนู่นน่ะ
3 ปีก็ออกดอกแล้วเหมือนกัน
ออกหมดเลย
ที่เอามาแซมที่มันเคยตายไปถูกไหมครับแล้วเรามองว่าไอ้4 ปีกับ3 ปีเนี่ยมันแปลกตาไหมที่มันออกก่อนเวลาอย่างเนี้ย
แปลกต้นนู่นแปลกมากเลยทำไมถึงออกต้นนู่นก็ต้นเป็นเช่นนี้ออกเหมือนกันแต่ว่ามันอายุเท่าต้นเนี้ยเท่าต้น3 ปีน่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ไม่น่าเชื่อ
ก็ถือว่าสอนออกดอกแล้ว
ปีแรกเลยเนี่ยที่ออกเนี่ยปีแรกปีแรกไม่มีเลย
ก็ถือว่ามีความสุขใจ
สุขใจ
ตอนนี้บริษัทได้มีนี่นวัตกรรมใหม่ครับทั้งเรียกว่า3เกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ไคโตซานแบบผงโอลิโกแซคคาไรด์นะครับแล้วก็อะมิโนได้ใช้หรือยัง
ใช่แล้ว
อ๋อใช้ต่อเนื่องเลย
ใช้ต่อเนื่องหมดแบบน้ำก็มาใช้แบบผงเนี่ย
แล้วเราใช้ยังไงครับตอนเอามาทำ
ตอนที่บำรุงใบใส่เนี่ยชุดหนึ่งต่อน้ำ1,000 ลิตรแต่ตอนที่ทำดอกเราเพิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็บวกสาหร่ายอีกอย่างเดียว
ผมก็เลยมองว่าสิ่งที่ตอนนี้ได้ใช้แล้วใช้ไปตั้งแต่มกราในสิชุดใหม่นะครับ
ชุดใหม่ตอนวันที่13ครั้งแรกแล้วก็มาอีกทีฉีด24มา2
ครับผม
วันเนี่ย
เมื่อ2 วัน
มา2 วันเนี่ยฉีดวันที่ 24
สองรอบ
2 รอบแล้ว
เพิ่งใช้ได้2 รอบเองชุดใหม่นี่
2 รอบที่เห็นอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่านี่มันต่างกว่าปีแล้วอีกครับ
เห็นดอกโตขึ้นอ้วนขึ้นดอกเนี่ยจะอ้วนสมบูรณ์มากกลมอ้วน <laughs> อวบอัน
อ๋อ อวบอันว่าอย่างนั้นเถอะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นความสุขใช่ไหมครับเพราะในฐานะที่เราเป็นนักการเกษตรเราทำมาเป็นหลายปีถูกไหมครับถ้าดอกกลมๆอย่างเนี้ยมันหมายถึงอะไรครับ
สุข มาถึงก็สมบูรณ์ดี
สมบูรณ์ อนาคตของมันก็ผลของมันก็จะ
ผลก็อาจจะติดดีแบบว่าอาหารมันพอแล้วมันสมบูรณ์อ่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นข้อที่เรียกกันว่าให้ความจริงมันปรากฏแล้วด้วยสายตาของเราตาเนื้อเราดูเรารู้ว่าถ้ามันดอกอวบอ้วนสมบูรณ์อย่างนี้ผลผลิตมันก็ต้องมาเพราะมันสะสมอาหารเต็มที่ถูกไหมครับดังนั้นเมื่อสะสมอาหารอย่างนี้ในฐานะที่ใช้แล้วนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้งเวอร์แพนนะครับอะมิโนแล้วก็ไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวถามถึงวิธีการครับมันสะดวกยังไงไหมเราทำ
ต้องมา สะดวกเทปุ๊บไปคนละลายหมดเลยอ่ะใส่ถังใหญ่เลยแล้วกวนแป๊บเดียวเลย
ก็ถือว่าง่ายต่อกว่าเดิมไหมครับ
ง่าย ง่ายง่ายฟ้า
แล้วเราผสมยาอะไรไหมครับตัวอื่นๆที่ช่วยดูแลรักษา
สมเพี้ยจักจั่นกับนอนแล้วก็เชื้อรา
ไปในที่เดียวเลย
ทีเดียวเลย
เมื่อก่อนถ้าผสมไปมันก็จะมีออกข้นๆใช่ไหมครับ
มันจะเป็นตะกอนอ่ะเป็น
อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้มี
โอ้ก็ถือว่ามันใช้ง่ายสะดวกถูกไหมครับแล้วก็ผสมกับเคมีบางตัวก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตันหัวฉีดไม่มีตะกอนปนอยู่
ใช้ง่าย ไม่มี
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขอันหนึ่งของเกษตรกร <laughs> ในฐานะที่พี่น้องนักการเกษตรครับอยากจะให้บอกทุกคนที่เรารักทำสวนทุเรียนแบบเราและเขากำลังมองหาสิ่งดีๆเพื่อมาปรับปรุงดูแลสวนอยากจะบอกเขาว่ายังไงครับ
ก็บอกว่าถ้าอยากให้เหมือนสวนเจ๊กบเนี่ยก็ต้องใช้สองตัวเนี้ยแล้วถ้าหากว่าใครอยากได้ก็มาที่เจ๊กบนี่เดี๋ยวจะแนะนำให้
เท่านี้ครับสั้นๆนี่คือหัวใจของนักการเกษตรสุภาพสตรีที่เรียกว่าหญิงแกร่งก็ว่าได้ที่ดูแลสวนมาเป็นระยะเวลายาวนานและเธอก็เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ที่สำคัญครับเมื่อเธอเชื่อมั่นอย่างนี้ก็มีคนอื่นที่ไม่เชื่อมั่นครับทำของเลียนแบบขึ้นมาทำให้เกษตรกรลดความเชื่อมั่นลงไปสิ่งที่เหมือนกันคล้ายคลึงกันแต่คุณภาพแตกต่างกันเมื่อท่านทำร้ายเกษตรกรอย่างนั้นครับก็ให้รู้เถอะครับว่าเกษตรกรเสียหายความเสียหายเหล่านี้อยู่ในมือของทุกคนนะครับช่วยกันครับดูแลรักษาด้วยสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่รับรองได้ว่าทุกท่านนั้นจะมีแต่ความสุขเพราะว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนครับเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างนี่คือสโลแกนที่เรียกกันว่าให้หัวใจกับความยั่งยืนทางการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เราทั้ง3จะไปพบกับทุกสวนนะครับทุกที่ทุกเวลาโดยเฉพาะผู้ที่ใช้สามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่รับรองได้ว่าสิ่งนี้จะสร้างความยั่งยืนให้กับท่านทุกคนครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าปะกันครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
ใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ
ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้
ต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง
ยูฮูปุ๊บปิ้ว